ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า PP System นะครับที่ใช้โปรแกรม Thermal View Food นะครับ ใน ตอนนี้เนี่ยโปรแกรม Thermal View Food เนี่ยเขาได้เตรียม release นะฮะเวอร์ชันใหม่นะฮะก็จะเป็น เวอร์ชัน2.6 นะฮะซึ่ง ตัวเวอร์ชันนี้จะมีฟีเจอร์หลักๆที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมา 3 ส่วนนะฮะ แล้วก็ฟีเจอร์ย่อยๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปริ้นเรื่องของอะไรที่มีการ improve มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ตัวที่เขา improve ในส่วนแรกเลยนะฮะก็คือในส่วนของตัว indicated ตัว thermocouple name นะฮะจะเห็นว่าตอนนี้ผมเอาเมาส์อยู่บนกราฟนะฮะเห็นเมาส์เนี่ยจะขึ้น ว่าเป็น channel ไหน แล้วก็ product ชื่ออะไร นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยกราฟเนี่ยสีมันใกล้เคียงกันนะฮะอย่างเบอร์เขียวเข้มเนี่ยเบอร์7นะฮะ แล้วก็เบอร์เขียวอ่อนเบอร์2เนี่ยเราสามารถ แยกส่วนได้นะว่ามันคืออะไร โดยการเอาเมาส์มาวางนะซึ่งโดยปกติเมาส์อยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิและเวลาบอกทางขวาอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีเรื่องของ channel name เพิ่มขึ้นมา ถ้าเราเอาเมาส์มาวางบนเส้นบนเลขนะฮะทางขวามือ จะเห็นว่าเส้นตัวนี้มันจะหนาขึ้น นะก็จะสะดวกมากขึ้นในการ classify ของ probe number นะฮะซึ่ง ตัว probe เนี่ยก็จะดูได้เหมือนเดิมนะฮะโดยคลิกมุมขวาบน นะฮะในส่วนที่ 2 ที่มีการ improve ขึ้นมานะฮะอย่างเป็นฟังก์ชันใหญ่เลยก็คือในเรื่องของ profile split นะฮะ profile split เนี่ยช่วยอะไรนะฮะ ในเครื่องเนี่ย data logger เนี่ย memory จริงๆ จะเยอะมากนะฮะจะวัดได้ค่อนข้างเป็นวันเลย แต่ว่าอาจจะถูก limit โดยสเปคกล่องนิดหนึ่งนะฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยมีเตาค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะมาโหลดทีเดียวจะทำวันหนึ่ง3เตา4เตาเนี่ย เราสามารถวัดแล้วก็ให้เครื่องออกมา cooling แล้ววัดซ้ำได้เลยนะเราจะได้กราฟที่มีหลายเตาอาจจะคล้ายๆกับอย่างนี้นะอันนี้มี oven แล้วก็มี freezer ซึ่งบางทีเนี่ยเราอยากจะแยกกราฟในการทำ report ไปเลยนะเรา ทำการต้องดูว่าโอเค อันนี้เตาที่1นะอันนี้เตาที่ 2 อันนี้ส่วนที่ 3 ผมจะใช้ profile split เนี่ยช่วยนะฮะเราจะกด สร้างขึ้นมาอาจจะ 3 เตานะฮะ เตาที่ 1 อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็น after cook แหละ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ลงไป freezer นะฮะ อันนี้ในส่วนของ oven นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ indicate เวลาได้เลยนะฮะ ถ้าเรารู้ว่ามันเริ่มที่นาทีเท่าไหร่จากเริ่มโหลดแต่ละจุด จะเห็นว่าตอนนี้กราฟผมมีอยู่ 4 อันนะฮะ ถ้าผมกด split เนี่ย ตัวนี้มันจะเบรกออกมาให้นะฮะ เป็นแต่ละอันที่เราแบ่งไว้ นะครับ โอเค เห็นว่า SF1 เนี่ยก็จะเป็น ที่เราระบุนะฮะ เวลาก็คือจะเป็น เวลาที่ตัวเริ่ม จุดเริ่มนะฮะ ที่เราเริ่มเข้าเตา นะจากนั้นเราก็มาจัดการกราฟตรงนี้ได้ ง่ายขึ้นนะฮะโดยที่ ถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้เราอาจจะต้องมาโหลดสัก 3 ทีก็จะเสียเวลานิดหนึ่งแต่ตัวนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างมากนะในกรณีที่เรามีการทำ multi-run โอเค ทีนี้ในส่วนที่เขาเพิ่มขึ้นมานะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ customable grid line เห็นว่า grid line ตัวนี้ปกติเราตั้งไม่ได้นะคือเราจะตั้งได้แค่ max เท่าไหร่แล้วก็ตัวนี้จะ adjust โดยการ set over start นะแต่ตัวนี้มันจะมี ฟังก์ชันนะที่เดิมนะจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ส่วน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้เขาทำรูปให้มันชัดเจนนิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ indicate ในการใช้งานได้ง่าย เราเลือก manual ตรงนี้นะฮะผมจะตั้งเป็น 10 นะ โอเค เห็นว่า grid line ตรงนี้มันเปลี่ยนได้ ตรง time scale ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะเราจะมี tick กับ main เท่าไหร่ทุกๆเท่าไหร่ เราจะตั้งได้เลยนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันนี้ โอเค ทีนี้ ตัวนี้กรณีที่เรามีกราฟเนี่ย แล้วเราต้องการ ทำ default ของตัว grid line เนี่ย ให้เรา ตัวตั้ง set profile zoom axial default ตัวที่เราตั้งไว้ที่เรากดเนี่ย มันจะตั้งเป็น default ของ profile ในเครื่องนะ แล้วก็เรามา ถ้ามี profile เราก็ apply ตัวนี้ใช้ได้เลยนะก็จะค่อนข้างรวดเร็วมากขึ้น โอเค ในส่วนของ minor หลักๆนะฮะ ส่วนที่1เนี่ย อย่างเวลาเราตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น database ให้แล้วในส่วนของ F0PU เนี่ย เราไม่ต้องมาคีย์เปลี่ยนทุกครั้งนะฮะ ตัวโน้ตเนี่ยเราทำเป็น standard ได้เลยว่าเป็นโอเค เราอยากจะสร้าง อะไร ที่ให้มันผูกกับรูปภาพเวลาเราเลือกรูปภาพเนี่ยเราจะได้คีย์ลงไปได้เลยนะ ในกรณีที่เรามีสินค้าเพิ่มเติมเนี่ย เราจะ Copy จากตัวเก่าได้ นะโดยทุกอย่างเนี่ยจะมีมาเดี๋ยวตรงนี้ต้องให้เขาแก้เพิ่มนิดหนึ่งให้มัน Copy Note เข้ามาด้วยนะเพราะบางทีเราสร้างเป็น template ของบริษัทไว้ แล้วตัวนี้มันจะดึงเข้ามาใช้งานในตัว Profile ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น minor ที่เขาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตัว F0 PU เนี่ยจริงๆ ตัวนี้เขามีในเรื่องของในกรณีที่เราไม่ใช้ disable เนี่ย ตัวไหนไป พอเรามาดูใน real time ตรงนี้ค่า F0 กับ decimal reduction เนี่ยมันจะไม่โชว์นะ อย่างปกติเนี่ยตัวนี้มันจะโชว์เต็มเลยอย่างอันนี้ผม disable 1 กับ 2 ไปมันก็จะไม่โชว์ให้นะฮะ มันก็จะค่อนข้างดู clean มากขึ้น นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ time above time below เนี่ย ปกติถ้าลูกค้าเคยใช้เนี่ย ปกติ time above time below เนี่ยเขาก็จะมีเป็นชื่อนะ บอกอย่างเช่น โอเค ผมเข้ามาวิเคราะห์ ตัวนี้นะฮะ โอเค อันนี้คือ time above นะฮะ ตัวนี้คือ time above นะแต่ถ้า time below เนี่ย ตัวเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมเอามาลงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นน้อยกว่านะเราติ๊กซ่อนได้ time above ก็มากกว่า time below ก็น้อยกว่าเขามีคำว่า time below อยู่ตรงนี้นะโปรแกรมมันก็จะ automatic ดูให้ว่ามันเป็น time above หรือ time below โดยการ positioning ของ probe เราไปเองนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของตัวรายงานนะฮะปกติเนี่ยค่าตรงนี้ของแต่ละกราฟเนี่ยมันจะไม่จำในโปรแกรมใหม่เนี่ยค่าพวกนี้มันจะถูก record อยู่ในโปรไฟล์นั้นเลยนะทุกครั้งที่เราปริ้นเนี่ยมันจะดึงข้อมูลที่เราพิมพ์ไว้เนี่ยมาทุกครั้งนะครับ ก็จะมี report ก็จะเป็นเหมือนเดิมมันจะมีให้พิมพ์เยอะอยู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว report เนี่ยตัวนี้มันจะมีการจำค่าตรงนี้ให้มันเหมาะสม แล้วก็เวลาเราพิมพ์เนี่ยมันจะจัดเรื่องของลำดับความสำคัญของตัวรายงานเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะเรื่องของ space ถ้าเป็น one page ตัวนี้ก็จะเล็กลงนะครับถ้าผมพิมพ์เป็น F0 PU result นะฮะเห็นว่ามันขยายตามพื้นที่ มันก็จะ adjust area ได้มากขึ้นได้ดีขึ้น โอเคครับ